สวัสดีครับวันนี้ผมจะไป wrap รถ Mustang ของผมนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะไปออกแบบสีรถใหม่นะครับให้มันเท่กว่าเดิมนะครับเอาง่ายๆคือจะแต่งโทนแดงตัดทองนะครับก็จะเป็นแดงโครเมียมแล้วก็ทองโครเมียมนะครับก็มาดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับอันนี้ผมก็ออกแบบเองนะครับไม่ได้ไม่ได้ก๊อปใครอ่ะหนังโมเดลตัวเองก็ไม่ได้ก๊อปใครครับ พ่อมึงไอสัตว์นี่ก็เป็นรถส้นตีนนะครับอันนี้ก็จะเอาไป wrap เป็นสีอะไรครับคุณลิน
สีบับเบิ้ลบี
อะไรนะบับเบิ้ลบี โอ้ บ้าหนังไอ้เหี้ยเฮ้ยหลบดิโอ้บังบังรถรถราคาแพงของพี่อีกแล้ว นี่ก็เป็นมอไซค์ของผมว่าผมอยากเอาไป wrap มากเลยอะแต่ว่ามอไซค์ซื้อก่อนอีกนะแต่ว่าต้องไป wrap รถใหญ่ก่อนนะเพราะว่ากลัวมันเป็นรอยส่วนมอไซค์ก็ถ้าใครอยากถ้าใครอยากดูนะครับผมก็จะ wrap เหมือนกันนะครับแดงตัดทองนะครับ อีดอกอันนี้ลูกน้องผมนะครับลูกน้องผม ก็ใครอยากดูผมเอามอไซค์ไป wrap นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวจะไป wrap ให้เฟี้ยวเลยนะครับผม ก็ตอนนี้จะออกเดินทางนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะครับที่ผมออกเดินทางกันดึกเนี่ยเพราะว่าในกรุงเทพก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ารถมันติดผมก็เลยเดินทางตอนกลางคืนแล้วก็เอารถไปจอดทิ้งไว้นะครับแล้วรอประมาณสามวันแล้วผมก็จะไปเอารถซึ่งมันก็อาจจะเป็นสามวันที่ค่อนข้างทรมานนะครับแต่ผมก็ต้องยอมครับเพื่อลูกเพื่อทำให้รถผมหล่อขึ้นผมก็ต้องยอมนะครับผมไปเดินทางกัน ตอนนี้เราก็ถึงร้าน Boy sticker ปากน้ำแล้วนะครับก็นี่ครับรถครับรถเพื่อนผมแล้วก็ม้าป่าแดงนะครับเดี๋ยวผมจะคือไอเดียผมมันอยู่ในหัวเว้ยแต่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคือผมอยากได้โปรแกรมที่มันสามารถเห็นรถได้เลยแต่ว่าไม่ได้นะครับผมก็ต้องลอง wrap ไปก่อนลองแต่งไปก่อนนะครับถ้าไม่โอเคเราก็ค่อยเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวพี่บอยไปไหน
สวัสดีครับ
ผมอยากจะเปลี่ยนสีรถพี่งบผมก็ประมาณสิบล้าน
ครับผม
ได้ไหม
อย่างนี้ต้องเอาสักห้าล้านค่าติด
โอเคเดี๋ยวเรามาดูผมต้องการสีแดงโครเมียม
อ่า สีแดงคอมเมียมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าซุ่มนะ อาจจะคิดหลายแสนนะ เพราะว่าสีเขาต้องต้องสั่งมาจากอิตาลีอ่ะ
เอาไม่ถึงสิบล้านอ่ะโอ้ไม่ถึงไม่ทำแล้วถูกเกิน
จากอิตาลีเข้ามาผ่านมาถึงเมืองไทยผ่านภาษีเยอะแยะนะฮะ
คือผมจะเอาแบบว่าคาด
อ่า
มีทองโครเมียมใช่ไหม
ได้ครับ
คาดไม่ไม่ได้
เอาเหลือบๆทองเลยนะ
คาดทองแต่ไม่ไม่เอาคาดแบบนี้มันจะเป็นคาดอีกแบบหนึ่งที่เป็นคู่คู่พี่เคยเห็นปะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
คู่อย่างเงี้ย
อ่าผม ได้ได้
คาดโครเมียมทองนะ
พี่เขาดูรูปเนี่ยกูส่งรูปให้พี่บอยผมนี้นะ
อ่าโอเคโอเค
อันนี้ดำตรงนี้ดำ
อ่ากินแล้วคนจะได้กินใจ
แต่ถ้าสมมติว่า
ของมึงกากอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอลืมลืมใจ
ของมึงกากอะครับคือคอมเมโลไม่ต้องไปเน้นมากพี่รถมันกากอยู่แล้วเราเน้นของเราดีกว่า
โอเคครับ
แล้วก็ผมอยากได้ เอาทองตรงนี้
ครับผมทองอย่างนี้นะฮะ
ขอบตามายันตรงนี้
ขอบตานะฮะอ๋อเหมือนขอบตาทองนะฮะ
ขอบตาทอง
ไม่เอาขอบตาดำนะ
อืมมันจะดีเหรอ
นอนดึกนอนดึก ก็คร่าวๆเนี่ยคือผมก็เห็นภาพแล้วเห็นภาพของน้องUDiEส่งมานะฮะก็อธิบายง่ายๆเลยว่าจะถูกใจน้องUDiEหรือเปล่าแต่รับรอง
ถ้าไม่ถูกใจเราแก้เลย
เออแกะไม่ออกเลย
คือแก้ แกะแล้วติดนะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะเอาให้ให้โลกตะลึงเลยนะฮะแล้วก็ดูก่อนได้ก็ดู detail ฮะ detail ของรถ
ล้อ เอา ของโครเมียมได้ไหม
ล้อเนี่ยต้องบอกว่า คือจะ wrap ล้อเนี่ยซึ่งมันจะไม่ไม่เหมือน คือคือกลัวว่ามันไม่ค่อยอยู่เพราะว่าซี่มันเล็กอะฮะ
อ๋อ
ซี่มันเล็กใช่ เวลาฉีดน้ำอ่ะมันมันอาจจะหลุดได้ครับผม ทำได้ไหมต้องต้องลองก่อนฮะต้องลองดูว่าลองสักล้อหนึ่งแล้วก็ไปอ่าฉีดน้ำดูนะฮะแล้วก็ให้คาแคร์ฉีดดูแล้วก็
สรุปล้อทองโครเมียมนะโอเคจัดไปแล้วก็พี่มีรับทำแบบตัวหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็แปะ
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ ได้ได้ฮะเอาแบบโหด
ได้ โหดใช่ไหม
แนวแนว
อยากได้เป็น UDiE X ทู
ได้ได้ ได้ฮะ
เดี๋ยวพี่มีแบบให้ผมดูด้วยใช่ไหม
ได้ได้เดี๋ยวพี่จะทำ detail ให้ก่อนคือตอนเนี้ยน้องมาดึกหัวมันไม่ไปเลยนะเนี่ยแล้วน้องเป็นคนที่แบบนอนดึกเราตื่นเช้าเนอะ
เราสายมืดไง
เราสายดึกเราสายเช้าก็เดี๋ยวจะออกแบบตอนช่วงเช้าไม่รู้ตื่นกี่โมงเดี๋ยวจะออกคร่าวๆไปเช้าเช้าก็เดี๋ยวมีผมว่าน่าจะเล็มๆนะฮะเล็มๆลายเน้นลายมากกว่าแล้วส่วนตัวรถเป็นแดงโครเมียม นะฮะแล้วก็ส่วนลายข้างก็จะแบบให้มันดูแบบอลังการงานสร้างแน่นอนครับ
ก็มันได้มีอะไร
ด้านหลังก็
ก็คาดกลางลงมา
ด้านหลังก็อ่าตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้อาจจะเป็นทอง
อ๋อ
เป็นทองให้อะไรเงี้ย นะฮะเป็นทองตัดทอง
แล้วตรงนี้พี่เน้นเลย ที่เปิดน้ำมันสีทอง
มาได้ฮะเอาแบบดูไบดูไบได้ฮะ
วงๆตรงนี้เอาสีทอง เราจะมาดูกันนะครับว่ารถผมกับรถเพื่อนเนี่ยใครจะแต่งได้แบบสวยกว่ากันนะครับคุณมีความมั่นใจแค่ไหนครับคุณคุณมีความมั่นใจแค่ไหนครับที่จะ
กูสวยกว่าอยู่แล้วไอ้สัส
มั่นใจเกินนี่นะครับการที่ผมจะมาทำสีคือมันไม่ได้ทำสีเว้ยมันเรียกว่าการแรปสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่แผ่นแผ่นมันจะใหญ่กว่านี้นะนี่คือผมมาทดลองให้ดูนะครับแล้วก็แค่แปะไปนะครับจากรถสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีแดงเลยนะครับแล้วก็มันจะช่วยช่วยปกป้องริ้วรอยด้วยนะครับ
โอ้ย
นี่แปะจริงๆอันนี้สีดำอ่ะเป็นสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับก็คือผมแปะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่เด็ แถมมาจากที่ผมซื้ออยู่แล้วนะครับ เพื่อน เล่น นี่ ต่อยเลย ต่อยเดียว เทเวลา คือผมต้องทิ้งรถไว้ที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับเพื่อผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับผมก็คิดถึงครับผม รถลูกพ่อ ตอนนี้ก็ผ่านมาห้าวันแล้วนะครับทุกคนก็ถึงวันที่เราจะไปรับรถแล้วนะครับคือผมไม่ ไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะทำออกมายังไงนะครับก็ต้องไปลุ้นที่ร้านกันเลยนะครับว่าจะสวยหรือจะเสี่ยวหรือจะเฟี้ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับแต่ผมคิดว่าไอเดียผมอะแม่งคือ number one เว้ยเพราะหัวผมแม่งแบบอัจฉริยะไงออกแบบอะไรก็สวยไปหมดนะครับตอนนี้ก็เดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับอ่าที่ไหนบิ๊กซีปากน้ำเนาะเราก็เดินทางใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีกแค่ประมาณสามกิโลนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยคือผมตื่นเต้นนะครับทุกคนก็ใครเราก็มี footage ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวดีด footage ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำก็ใช้เวลาทำประมาณห้าวันนะครับก็ถือว่าที่นานอ่ะเพราะว่างานของผมมันมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าผมมันเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ของการินเนี่ยมันจะง่ายมากนะมันแบบทั่วไปเลยนะครับรถบ้านๆมักจะทำกันแบบนี้แหละครับทุกคน อืมอยู่แล้วคือตอนนี้ผมถึงร้านสติกเกอร์แล้วนะครับผมก็เห็นแวบๆแต่ผมพยายามผมจะพยายามไม่มองรถนะครับเพราะผมตื่นเต้นเพื่อนปิดตากูให้หน่อยกูจะเดินไปไม่เดี๋ยวกูปิดตากูเองกูหลับตาแล้วเดี๋ยวมึงพากูไปดูรถกูโอเคป่ะเพื่อนโอเคป่ะ
โอเคโอเค
อ่ะมึงหันหน้าไปทางนู้นอ่ะกูจะจับมึงแล้วกูจะเดินไป กูจะหลบไปแบบนี้ เอ้ยตื่นเต้นไว้เหี้ย ทุกคนดูรถผมครับสวยไหม ผมจะไม่มองสวยไหม เองดูดิกล้องดูดิ
สวย
คือที่ผมแต่งรถอ่ะผมแต่งเอาใจเด็กๆนะเว้ยคือถ้าในมุมคนโตมันจะมองดูปัญญาอ่อนไปนิดนึงนะครับแต่คือผมแต่งเอาใจ เอฟ ซี ถ้ามึงคิดว่าสวยกดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง กดยัง กูไม่กล้าดู โอ้ยเหี้ยก็สวยสัส โอ้ โอ้ยเหี้ยโคตรเงาอ่ะ ไม่ก็ สัตว์โคตรสวยเลยเหี้ยดูดิเหี้ยข้างหน้าโคตรเท่เลยสัตว์ โอ้ เบื่อโคตรสวยอ่ะเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่อะคือรู้สึกว่าพี่บอยเขาจะเติมตรงนี้ให้ผมด้วยนะครับ มันทำให้ดูแบบทองเยอะขึ้นนะครับแล้วแบบ มึงจะบังกล้องทำเพื่อไอสัตว์ โอ้ยสวยมากแม่งงดงามอ่ะ นี่ ประตูที่เปิดประตูสีทอง เท่ปะ ที่เปิดประตูสีทองอ่ะทุกคนดูนี้
Call blame me mighty, O'Reilly, I'm here in Blighty. I be driving the rain and it's burning inside of me further. Got my eyes set on heights you ain't even heard of. I'm trying to murder.
You had your babies and babies shouldn't play with fire, fire. We here to rep the U K, we're gonna take it higher, higher. If you think you get in my way, then you just a liar, liar. Even your mates ask me to stay and I'll never tire, tire.
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะครับเจ้าของร้านที่ทำสติกเกอร์ให้ผมเลยนะครับพี่ Boy sticker ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีช่องUDiEด้วยนะครับสวัสดีครับ
สรุปแล้วมันเท่าไหร่
คันนี้เหรอ
ฮะ
เออเท่าไหร่ดีอะแสนสองแสนเนี่ยUDiE รวยอะ
โอ้ ถูกเกินมันจะถูกไปปะวะแสนสองแสนเลยพี่อ่ะพี่เอาไปพี่ไม่ต้องเกรงใจผมเอาเอาสรุปเท่าไหร่
ได้ได้ได้ เออ เอาฮะ
สรุปเท่าไหร่
เอาเอาเท่าไหร่ดีอะเอาสักห้าหมื่นแล้วกันนะ
ห้าหมื่นเดี๋ยวงั้นผมให้แสนหนึ่งแล้วกันพี่
ขำๆไป เออ
งานคืองานแบบผ่านแบบดีเกินคาดมากนะครับผมว่า
เออเออ
ให้แสนหนึ่งแล้วกันเอาเป็นให้สองเท่านะพี่
ได้ครับ
โอเคพี่
โอ้โห ที่สองแสนเลยนะเนี่ย
เยอะเกินนะครับน้องๆดูฮะ
พี่บอยใช้ไม่เป็นเลยดิ
เยอะเกิน
ขอบคุณมากนะฮะทำไมน้องรวยอย่างเงี้ย
เก็บไว้พี่เดี๋ยวผม
เออเก็บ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 ทำไมน้องรวยอย่างเงี้ย
เก็บเก็บเวลา ก็ธรรมดาพี่
เหรอ
ผมว่าให้ทิปให้ทิป
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเป็นไงบ้างวันนี้ต้องถามผลงานน้องUDiEก่อนทำไมถึงชอบแบบนี้ฮะต้องบอกเลยฮะทุกชั่วโมงนะครับคือประสาทเลยฮะกับลายแบบเขาเนี่ย
ขอ ไม่มี งานยากสุด คือผมไป search ในเน็ตมานะครับไม่มีใครทำนะครับผมบอกเลย
ใช่ฮะคือบอก
หนึ่งเดียวในไทยตอนนี้ หนึ่งเดียวในไทยผมจะสอบถามว่ามันยากไหม
ใช่ฮะ บอกตรงๆนะฮะคือตั้งแต่ทำรถมาสิบกว่าปีนะฮะก็ไม่เคยเจออะไรที่มันอลังการเท่านี้เลยฮะต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์เขา Iron Man นะฮะคือแบบต้องไปถามน้องไลน์กันโทรศัพท์คุยกว่าจะจบได้กว่าจะสวยขนาดนี้นะฮะ ถ้าธรรมดาUDiEไม่ทำนะฮะ
เราต้องเราต้องแตกต่างนะครับ
ต้องบอกจริง ครับ
แล้ว ถ้าคนที่อยากจะทำแบบเนี้ย
ครับ
ติดต่อได้ยังไง
ติดต่อนะฮะทางช่องทางนะฮะมี YouTube นะฮะส่งลิงก์ของ UDiE เลยนะฮะแล้วก็
ใต้ใต้คลิปใต้คลิป
Facebook นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะฮะผมว่าแต่งรถแนวซุปเปอร์คาร์อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็แล้วก็น้องUDiEก็ขอขอบคุณมากครับคือแบบโทรมาแล้วแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นึกนึกว่าไม่ใช่UDiEนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าเขามานี่ดีใจมากเลยนะฮะฝากช่องลิงก์ช่องทางนะ Boy sticker อ่าบิ๊กซีปากน้ำนะฮะอยู่ด้านล่างลิงก์ของUDiEได้เลยฮะ
เฟซเหมือนกันใช่ไหม
เฟซก็เหมือนกันนะครับใช่ครับ
YouTube ด้วยเหมือนกันเอาให้ search ไป Boy sticker ปากน้ำก็คงเจอนะครับหรือว่าถ้าไม่ไม่แน่ใจก็ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้นะครับผมขอบคุณพี่บอยมากนะครับสำหรับผลงาน
ครับ ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมนะฮะ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
สุดยอด ใช้ให้หมดนะพี่เงินอะ
เดี๋ยวใช้ใช้ให้หมดเลยนะใช้หมด
ระวังหายนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายอ่าไปหาสถานที่ถ่ายสวยๆอีกอีกมันเป็นแล้วเป็นโดมมั้งจะมีไฟแบบสวยมากนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมรถอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปิดไปเลยแรงๆเลย ดึง เดี๋ยวดู โคตรเอา ตอนนี้เราก็แวะมาถ่ายรูปที่อ่า
ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ
กลางนะครับนี่ครับก็กำลังจัดมุมรถนะครับก็จะมีตากล้องประมาณร้อยกว่าคนนะฮะก็เพื่อที่จะถ่ายรถที่มีคันเดียวในโลกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Ford Mustang นะฮะดูครับดูมันเป็นกลางคืนนะผมไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่าทุกคนอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับกลางคืนมันค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยนะครับดูดูแววตามัน
มันมืดไป
มันมืดไปแล้วก็อันนี้ก็ก็โอเคนะผมว่าอันนี้มันก็เหมือนแท็กซี่อะครับถ้าใครเจอก็ใครเจอก็ก็โบกได้เลยนะฮะทุกคนก็ประมาณนี้นะ สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันที่แดดค่อนข้างสวย เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นแต่ตอนกลางคืนเดี๋ยววันนี้จะลองจอดกลางแดดดูนะครับว่ามันจะแสบตาแค่ไหนนะครับ ก็จัดว่าหล่อมากนะครับ ก็หล่อเหมาะกับหน้าตาคนอย่างพี่เลยนะครับผม บทสรุปแล้วก็คือตอนที่ผมเอาไปแต่งอ่ะ ผมโคตรระแวงเลยว่ามันจะออกมาได้ไม่สวย แต่ผมจะบอกว่าจะบอกทุกคนว่าอยากจะทำอะไรนะครับ ต้องใจกล้านะครับ ต้องเสี่ยงดวง พอเสี่ยงดวงปุ๊บเป็นไง ได้สวยแบบนี้ ทุกคนที่ถามผมว่าเฮ้ยมึงจะเอารถไป wrap อะไรวะ เมื่อผมตอบว่าผมจะ wrap แนวแดงโครเมียมตัดทองคล้ายๆ iron man นะครับ หลายๆคนก็จะขำ แต่พอเมื่อได้เห็นผลงานแล้วก็จะอึ้ง เพราะว่าไอเดียการออกแบบของผมเนี่ยแม่งโคตรเทพนะครับ การ wrap สีรถก็เหมือนกับการเลือกชีวิตนะครับ น้องๆต้องกล้าเสี่ยงเดินในทางที่คนอื่นไม่เดิน แล้วพอน้องเดินสำเร็จเนี่ย น้องก็จะได้เงินเยอะกว่าคนอื่นหลายเท่านะครับ เส้นทางที่พี่เลือกเดินเออไม่ใช่ เส้นทางที่พี่เลือกเดินก็คือการ cast เกมนะครับแน่นอนว่าการ cast เกมเนี่ยทุกคนก็ขำครับ เอ้ยเล่นเกมเพื่ออะไรวะได้แล้ววะก็ได้ทุกอย่างครับตอนนี้ แต่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้เขาก็อาจจะงงว่าเออเล่นเล่นเกมเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันยากนะครับน้องๆก็อย่าพร่ำเพรื่อมากนะครับ ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ แล้วก็การที่จะเป็นแบบพี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าการที่เดินทางแตกต่างจากคนอื่นเขาเนี่ยหนึ่งเลยเราต้องมีพรสวรรค์พูดชมตัวเองอีกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ ไว้ว่างๆจะถ่ายให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าน่าจะไปแต่งเพิ่มนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปแต่งตอนไหนนะครับ แต่ก็พูดกันเกริ่นไว้ก่อนละกัน ก็ฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืม like วิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะไปแต่งอะไรรอติดตามชมนะครับ รับรองว่าสวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย